ร้องเพลงมั้งไหม
ไปค่ะ
เพลงอะไร
ทุกเพลงหลายเพลงมากเลย
เรียบร้อยหนึ่ง
หลายเพลงมากเลย อีกในอนาคตก็จะมีเป็นร้อยคลิป
เรียบร้อย
ร้อยคลิป
เรียบร้อย
อีกแล้วอ่ะ
โอ้โหเธอ เจ็บจี๊ด
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราในรายการ วล็อกวอก Channel ค่ะ ค่ะ วันนี้เราอยู่กับเกมคำต้องห้ามนะคะ กติกาก็คือ
ผู้เล่นแต่ละคนจะได้คำคนละหนึ่งคำ ห้ามพูดคำที่อยู่บนหัวของตัวเอง โดยที่ผู้เล่นก็จะไม่รู้คำที่อยู่บนหัวของตัวเองเช่นกัน ถ้าผู้เล่นเผลอพูดคำที่ตัวเองได้ก็ถือว่าแพ้ในรอบนั้น ผู้เล่นที่คิวผู้อื่นได้ก็จะได้บวกอีกหนึ่งคะแนน ผู้เล่นที่อยู่ถึงจำนวนเวลาในรอบนั้นจะได้บวกอีกหนึ่งคะแนน ทายคำที่อยู่บนหัวของตัวเองถูกก็ได้เพิ่มไปอีกสามคะแนน
วันนี้นะคะ คนที่จะมาเล่นเกมกับเราก็มีทั้งหมด สี่ คนรวม ตัวคนนี้ด้วย <laughs> น้องตอง มิกค่ะ พี่แพรวค่ะ
มีปู่ชอบร้องเพลงอะไร
ชอบร้อง จะลองไปทั่วเลยค่ะ
ไปทั่วเลย
ใช่
อ๋อว่างๆร้องเพลงมั้งไหม
ไปค่ะ
เพลงอะไร
ทุกเพลงหลายเพลงมากเลย
เรียบร้อยหนึ่ง
หลายเพลงมากเลย ไปก่อนเลย
เรียบร้อยโดนคิวครับผม
ยกยกไม้
เอามา
ยกไม้ให้
เอาเอามึงดิ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ตอนเรียนจบเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปต่อ ปอตรีปอโทเลยคิดอยู่ แต่ น้องตองอยากจะตอบ จะตอบปอตรีหรือปอโท
ปอตรี
ปอตรี
ดีดี
อืม
อืม
เรียนหนักไหมพี่แพรว
อืมอืม
อืม อ่า
มีว่างๆชอบทำอะไร
เอามาผมนะ
อืม
ผมชอบ นั่ง
นั่ง
เล่นเกม เล่นเกม
หลุดมาเองหลุดมาเอง
อะไรอ่ะ
พี่อยู่ปอ
โอ้ my god
ปอตรีหรือปอโท
ถูกต้องเลย
หืมพี่อยู่ปอตรีหรือปอโท จำไม่ได้อ่ะ
ได้ทำได้
จำไม่ได้ <laughs> พี่จำไม่ได้
อืม
ตอนนี้โสดหรือมีแฟนเนี่ย
มีแฟน
อ๋อ
เรียบร้อย
มีแฟน
อ๋อ
เรียบร้อยคิวไปกี่คนแล้วเนี่ย
กินเรียบโดนคิว
นี่นะคะพี่แพรวได้คิวไปสามคนค่ะ แล้วก็เป็นคนสุดท้ายของรอบนี้ด้วยเย้ อ่ะ
เฉลยเฉลยเฉลย
คำว่าหัวคือคำพี่พี่แพรวรู้ไหมคะ
ตีเหรอ ตี
คำว่าอะไรนะ
ตีเกือบถูก
ปอตรี
เอ้ยไม่ถึงจริง
อายุสั้น
คิดว่าได้นอนไปแล้ว
อันนี้คืออายุสั้นนะ
พูดตั้งหนังคิวใครไม่ได้พี่แพรวพูดสองคำคิวได้สามคน
ไปก่อนเลย
แน่นอน
การจะไป
อืมอืม
พี่เสียปกติเขามากี่โมง
พี่เสียเหรอ
อ่า
ไม่รู้
เข้ามาสายไหม
อืม อืม
เออ สายนะสาย โอ้ว่าอยู่ นี่
ใช่ใช่ใช่ แล้วตรงมาสายไหมวันนี้
ไม่
ไม่
มากี่โมง
ไม่สาย
เสียว
สิบโมง
สิบโมง
สิบ ค่ะ
หุยสิบโมงนี่สายนะเนี่ย
ไม่สายนะไม่สาย
สาย
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
สาย
ไม่อะไรแล้วปกติตื่นกี่โมง
หมีบัวมาสาย
อ่ะ
บ่าย
โอ้ไป บ่ายนี้ก็สายนะ
ไม่
ผมไม่สาย
ไม่
ไม่สายแล้วพี่อันนี้มันเที่ยงแล้ว
อืม
ตื่นบ่ายตื่นบ่ายมันจะไปเที่ยงได้ไงวะเราต้องตื่นบ่าย
ปกติมีกินข้าวกับอะไร
มันเล่นเกมอยู่บ้านเลยอะไรล่ะจะเล่นเกม
ถามว่ากินข้าวกับอะไร
จะเล่นเกมจะเล่นเกม
มิก
อยากเล่นเกม
ลอดช่องวัดเจดอร่อยปะ
งั้นครับ
เคยเคยกินไหมเคยกินไหม
ไม่เคยกินเลย ไม่เคยกิน
ถามจริง
จริง
มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
เคยเคยดูคลิปนั้นอยู่
คลิปอะไร
คลิปที่เขากินซอยจุ๊อะ
คนละคลิปเลย
เฮ้ยมึงเคยดูพวกอะไรแบบนี้ไหม
ดูอะไรคะ
พวกกินซอยจุ๊อะ คลิปกินซอยจุ๊อะเคยดูไหม
พี่ชอบคลิปวล็อกวอกไหม วล็อกวอก
ชอบรายการเขาดี
เหลือเหลือเอ้ยมีกี่คลิป
มีแต่อีกในอนาคตก็จะมีเป็นร้อยคลิป
เดียมดอ
ร้อยคลิป
เดียมดอ
อีกแล้วอ่ะ
โอ้โหเธอ เจ็บจี๊ด
พี่ชอบกินลอดช่องหรือสลิม ใช่ไหมสลิม
อืมสลิม แต่ลอดช่องอร่อย
พี่เล่น carry
ไม่
อาร์ วี อ่ะพี่ไม่
กินลอดช่องหรือสลิม
พี่ไม่กิน
ชอบอันไหน
ไม่กิน อาร์ วี ตัวนั้นเป็นตัวกระต่ายที่เองบอกอ่ะ
ตุ๊กตากินลอดช่อง
ตัวกระต่ายกระต่ายปลาปลาปลาหอบอ่ะ เสื้อสวยเหรอเสื้อสวยอันนี้เสื้อสวย สวยไหมแพล
อืม
อุ๊ย
ดีดีดี
พี่ชอบซื้อเสื้อผ้าไหม
ชอบนะ
ชอบซื้อเสื้อแบบไหน
เท่
สวยไหม
อืม
ไม่สวย
เอาเทก่อน
อะไรเท่
เสื้อเสื้อ
ได้คิวนะ มี
มิกรู้ไหม
รู้ไหม
ผมว่าผมได้คำว่า ลอดช่อง
ถูกต้อง
ต้องรู้ไหมว่าได้คำว่าอะไร ถูกถูก
กับอีกนิดนึงอีกศูนย์จุดห้า
ใช่ได้คำว่ามาสาย
เย้
ปั่นพี่แมวเวอร์เลยอะ
พี่ทำคลิปนี้พี่โอเคไหม
ก็ดีนะ
โอเคไหม
ดี
โอเคดี
ดีดี <laughs> แต่ ตองรีบกลับบ้านไม่ใช่วะนะ
กลัวน้องรีบ
รีบไหม ไม่รีบเอาไม่รีบแล้ว
เราเล่นเกมไหม
ได้
เล่นเกมไหนเลยปกติเล่นเกมอะไร
พี ดี
เฮเดนี่มันทำอะไรมันคือ
ที่มันยิงกัน
ยิงกันด้วย อ๋อ
ชอบสีอะไร
ไม่ชอบอะไรเลย ชอบอะไรเล่นเล่นเกมดิ เล่น อาร์ วี ไงก็บอก
เรียบร้อย
อ้าวคุณโดนเหรอ คุณโดนคิวคนแรกจริงด้วย
มันไปเองนะเนี่ย
โอ้ my god ลูกหลานพ่อ
มีภูมิงานอดิเรกชอบทำอะไร
ทำอาหาร
ทำอาหาร
ทำขนม
ทำขนมโอ้ยโก๊ต
วาดรูป ค่ะ
งานอดิเรกเรานะ
ใช่ แล้ว sing a song
อืม ดี อะไรดี
พ่อมารับกี่โมง
ดึก
เอ้าทีแรกรีบกลับบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่รีบแล้ว
อืม
เรียบร้อย
สะกดจิตน้อง ชาวรู้คำว่าหัวไหมคะ
โอเค
ถูก
ถูกค่ะ ของหนูคำว่างาน วันนี้นะคะพี่แพรวชนะไปได้แปดคะแนนค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกกับเรานะคะขอบคุณพี่แพรวขอบคุณมีขอบคุณน้องตานะคะที่มาร่วมสนุกกับพวกเราค่ะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ก็คือลิงชิงบอลสปอร์ตค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะพวกเราจะไปทำอะไรกันที่ไหนยังไงอย่าลืมติดตามกด follow กด subscribe ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย